ร่วมเปิดศึกโดย น้ำหอมมาดามฟิน อิชิตันกรีนทีน้ำชาเขียวจากใบชาออร์แกนิก ไทยประกันชีวิต
เอาละครับคุณผู้ชมครับผม
ตอบกันยังไงไม่มีใครตอบถูกเลย
มันเป็นไปได้ยังไงตั้ง12คนน่ะ
นะ
ถ้าครั้งนี้ตอบผิดอีกก็ 10,000 จาก AIS ก็เป็นของพิธีกรแล้วกันดีไหมคิดให้ดีคิดให้ดีอ้าวเรามาเปิดศึกกันต่อนะครับเปิดศึกข้อที่2
ราศีใดในช่วงนี้ระวังป่วยหนักพักยาว
โอ้ย
แบบหนักๆไปเลยแม่ เจ็บจนมากเลยนะ โอ้ ตาย
ป่วยหนักพักยาว นายกตอบว่าราศี โอ้ ราศีเมษนายกเอง
นายกตอบตัวเอง
เพราะว่าระวังตัวอยู่แล้วก็เราก็เคย ทำงานจนเพลินแล้วก็ไม่ได้พักผ่อนแล้วก็เคยวูบเข้าโรงพยาบาลมาแล้ว แล้วเราก็กลัวว่า มันจะเกิดขึ้นอีกหรือเปล่าหรือไม่เกิดแล้วเราก็ไม่รู้เราก็ พอได้ยินปุ๊บเราก็เอ้ยตอบตัวเองดีกว่าเพราะเราเคยมีประสบการณ์แล้ว
คิดไหมว่าเรากลัวว่าเราวูบแล้วเราจะไปเลยไม่ได้อยู่
กลัวฮะเพราะว่าก่อนจะหลับเนี่ยนอนบนที่นอนเนี่ยก็มีการสั่งลากันแล้วอะ
เหรอ
เราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะตื่นมาเจอกันไหม วันนี้ก่อนนอนเราคุยกันก่อน ว่าถ้าหากว่าฉันเป็นอะไร ไปก็อยู่กันให้ได้หรือว่าเส้นสมองหรือว่าอะไรเนี่ยถ้าหากว่ามันทำอะไรไม่ได้แล้ว แต่ฉันยังหายใจอยู่แต่ถ้าไม่ช่วยแล้วไปแน่ อย่าช่วยฉันเพราะว่าฉันอยู่เนี่ย ฉันทรมาน หูได้ยินประสาทรับเรื่องได้แต่พูดไม่ได้ มันยิ่งตกนรกทั้งเป็นนะ เดี๋ยวนี้คอยเปิดประตูมาดูอยู่เลยเป็นไรยังเรา
อ่ะมันเหมือนเขาเรียกบอกว่าคนเราเตรียมตัวเตรียมใจ
เตรียม
คือไม่ประมาท
ทำให้ไม่ทุกข์โอเค
แล้วเต๋าตอบว่าราศี เมษนายง ชอบคนอย่างนี้ ทำไมล่ะคะ
ไม่คือผมนั่งข้างนายโยงจริงๆไม่อยากจะตอบน้าเลยนะครับแต่ว่าแบบเห็นตาน้าแดงๆแล้วแบบว่าเป็นอะไรหรือเปล่า
อ๋อ วันนี้เอาตาแดงมา
อ๋อแล้วก็ได้ยินที่น้ากำลังพูดเรื่องของตัวเองด้วยก็เลยแบบถ้างั้นตอบราศีเมษดีกว่าครับ
แล้วเก๊ตอบว่าราศี เมษนายก ชอบคนแบบนี้นะ
ทำไมเกียก
ฟัง story ที่นายงเล่าเมื่อกี้ก็เลยเหมือนแบบ คล้อยตามกับเขาไปด้วย
โอเค
คนเราเนี่ยเกิดมาไม่ นะไม่อยากตายอ่ะคืออยากจะอยู่ไปจนตายงงว่ะ
อยากจะอยู่ไปจนตายอ้าวสุดท้ายก็ต้องตายอยู่ดี
มันเหมือนฟังก็ได้
เขาเรียกว่าเกิดเป็นธรรมชาติ ตายเป็นธรรมดา
พี่ต๊อกตอบว่าราศี ธนู
พี่ต๊อกเอง
ทำไมคะพี่ต๊อก
เพราะว่าปีในช่วงที่ผ่านมานี่ ทำอะไรก็เจ็บไปหมดเลยครับไป วิ่งก็เอ็นเข่าหัวเข่าเนี่ยขาดครับ
มันวิ่งหนีอะไรฮะ
อย่าไปคิดแบบนั้นครับ
วิ่งหนี
บวกครับ
หนีนกหวีดหรือเปล่า
ซ้อมฟุตบอล
ซ้อมฟุตบอล
แล้วก็คนน้ำหนัก100 กว่าโลเขาเบรกไม่อยู่ เขาก็วิ่งมาชนข้างหลัง เอ็นไขว้หน้าขาดเลยครับ
โอ้ยอันตรายนะ
ใช่ครับผมก่อนมารายการฮะ เดินเดินไป เปิดสวิตช์แต่ไปแหย่ที่รูปลั๊กครับผมนิ้วเป็นอย่างนี้นะฮะ
เฮ้ย
จริงครับผม ช่วงนี้มันเหมือนมีอะไรมาตลอดเลย
เขาถึงห้ามนะ ถ้ามีที่บ้านให้หาอะไรไปอุดเขาเรียกมันจะมีที่เสียบปิดรูปลั๊ก
ใช่แบบ
คือปกติคนเราอ่ะเราจะทำเพื่อประหยัดเงินแล้วเราก็ใช้จุดเดียวแต่มีทั้งสวิตช์และมีทั้งรูเสียบฉะนั้นพอเวลาเราเผลอตอนคืนบางทีเรามากดปึ้งนิ้วก้อยมันเข้าไปในรูอันตรายมาก
แต่นิ้วมันดำไปเลยอ่ะพี่
ใช่มันนิ้ว
ใช่ใช่ครับแล้วก็ต่อนะฮะ
อ่ะยังไม่จบ
ใช่ครับผม ปั่นจักรยานธรรมดาฮะ ยกล้อฮะหงายท้องครับแต่ไม่หงายใช้เท้ายันไว้ เป็นรองช้ำอีกครับ
ลองช้ำหมายถึงว่าเดี๋ยวจะช้ำจริงตอนนี้ลองไปก่อน
พอแล้วครับผม
โอเค
แล้วชิปปี้ตอบว่าราศีเมษ
นายโยงทำไมถึงเป็นนายโยงครับ
เหมือนแบบ ที่ฟังเรารู้สึกว่าเขาแบบเตรียมพร้อม ที่จะไป
ไม่เป็นไรพูดเรื่องนี้ไม่เป็นไร
เหมือนเขา
พูดเรื่องจริง
เหมือน บอกตัวเองทุกวันเลยอะว่าแบบเราจะไปเมื่อไหร่คือเหมือนเขาเตรียมพร้อมที่จะไปมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
มันอาจจะเป็นกรรมพันธุ์เพราะว่า ตาผมก็ตายปู่ผมก็ตายพ่อก็ตายแม่ก็ตาย มันอาจจะเป็นกรรมพันธุ์ผมก็อาจจะตายฮะ
การตายไม่ได้เป็นกรรมพันธุ์ฮะการตายมันเป็นจุดสุดท้ายของชีวิต
ธรรมชาติค่ะ
ครับบ้าบอ
รับตอบว่าราศี เมษนายก
เพราะอะไร
ตั้งแต่ที่ผ่านมาที่ฟังมาผมว่าน่าจะนายกอาจจะอยากแบบพักผ่อนแล้วหรือเปล่า ไม่ใช่ หมายถึงว่าพักผ่อนแบบไปอยู่ต่างจังหวัดไหม
อ๋อหมายถึงเกษียณใช่ไหม
เกษียณแล้วอะไรอย่างนี้
เกษียณใช่ไหมตี
มันพูดยากมากมันพูดยากมากเลยนะตี
ตีเหมือนตีไปงานกงเต็ก แถวบ้านอ่ะแล้วตีบอกว่า พักผ่อนให้สบายนะครับอย่างเงี้ย
เอามาปิงปองจ้ะ
หนูก็ลอกตามทุกคนค่ะเสียงในห้องส่งค่ะ
แล้วก็ตอบนายก
แต่ว่าหนูไม่อยากให้เป็นพ่อนะแต่หนูเทียบเคียงว่าเมษอ่ะมันคือดวงเมือง
จ้ะ
แล้วดวงเมืองมันก็เขาบอกว่าป่วยแล้วก็พักยาวราศีเมษอ่ะตุยยาก เป็นราศีเดียวกับแม่หนูขอพักยาวขอพักใจขอพักอะไรก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ยาว
ตามินตอบว่าราศี กรกฎชิปปี้เฮ้ยเพิ่งจะมีคนแหวก
เฮ้ย
ป่วยแล้วก็พักยาวซึ่งช่วงนี้ก็คงมีแค่โรคเดียวก็คือโควิดแล้วผมก็เลยเลือกคนที่อยู่ไกลตัวผมที่สุดผมจะได้ไม่ต้องติดด้วยฮะแค่นั้นเองครับไม่มีอะไร
ไม่ถ้าสมมติว่าวันว่าชิปปี้เป็นพวกเรากักหมดเลย
ไม่แต่ว่าเรา swab แล้วเราก็แบบว่ามีระยะกันด้วย
เราปลอดภัยนะเราปลอดภัย
ดูทีมงานสิคะทุกคนใส่ชุด PPE หมดเลยปลอดภัยมากๆนะคะในการถ่ายทำวันนี้
เพราะป่วยอยู่ในชุด PPE
ไม่ใช่ อันหนึ่งตอบว่าราศี เมษ นายก
ครับ
เพราะว่าด้วยสถานการณ์ช่วงนี้เราแบบว่ามันจะมีเอฟเฟกต์มากๆกับผู้สูงอายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้าเกิดว่าแบบว่า
ออกแนวเชิงวิชาการนะ
สถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นแล้วแบบมียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนายกอาจจะต้องแบบพักงานก่อนแบบเพื่อให้ตัวเองปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ที่พูดมาเนี่ยทำมาแล้วแล้วทำเสร็จแล้วแล้วก็ยังพักอยู่เลย พักมายาวแล้วถูกต้องฮะ
คนที่น่าเป็นห่วงที่สุดคือผู้สูงอายุเนาะอย่างนี้ที่บ้านนายกก็ต้องเป็นห่วงแหละออกจากบ้าน
ก็เป็นห่วงตอนนี้ก็ต้องแยกกันอยู่หลานอยู่อีกที่หนึ่งเราอยู่อีกที่เป็นห่วงลูกเป็นห่วงเต้าหมดเลย แยกกันอยู่ครับ
เราก็มีความสุขเลยดิ
มีความสุขได้แยกกับเมียครับขอบคุณครับ
ไข่มุกตอบว่าราศี เมษนายก
เขียนสวยมาก
ภาษาไทยสวยมาก
คุณเขียนสวยมาก
มันไม่ใช่ทุกคนเขียนได้เนอะต้องฝึกเนาะ
ใช่ใช่ เก่งนะเนี่ยแสดงว่าชอบอ่านใช่ไหมลูก
เนี่ยเราอยากเห็นภาษาไทยสวยๆอย่างเงี้ยตลอดนะ
เขียนสวยมาก ทำไมถึงตอบนายโยงคะ
ก็ฟังจาก story ของนายโยงด้วยค่ะแล้วก็คนใกล้ตัวมีช่วงนี้จริงๆราศีเมษโชคดีมากๆค่ะแบบว่าได้โชคอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเราโชคดีแล้วอาจจะมีเจอเรื่องร้ายนิดนึงก็อยากให้แบบ take care ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ
ให้แบบทุกคนแบบ
ดูแลตัวเองนะคะ อย่าลืมแก่ตายนะคะ
ก็ทุกคนอยากแก่ตาย
แก่ตาย
คุยกับคุณสุนารีคุณสุนารีบอกว่าเจ๊จะต้องไม่ติดโควิดเจ๊จะต้องแก่ตายไม่ใช่ป่วยตาย
แต่ถ้าชิปปี้พูดคำบทเนี้ยก็คือสื่อผิดเลยนะ
เฮ้ยชิปปี้ลองอวยพรผู้ใหญ่หน่อยเนี่ยอวยพรพี่ลิงก็ได้ขอให้แก่ตายนะ
ขอให้แก่ตายขอให้แก่ตายนะคะ
คือเหมือนแบบว่า ไม่ได้แก่ตายหรอก
นิ่งๆ
หนูยิ้มอยู่นะ
อ๋อยิ้มอยู่เหรอ อ๋อโอเค
เอาไปที่พี่เชาๆค่ะ
ต้องราศีนี้ราศีกรกฎครับผม
เฮ้ยเฮ้ยพี่เว้ย
มาที่น้องปี้อันนี้ก็คือเป็นตามดวงนะคะตามพื้นดวงเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือดาวพฤหัสกำลังย้ายเข้าแต่ว่าดาวเสาร์กำลังย้ายออกไป
ใครเป็นผู้เช่าใหม่
คือดาวพฤหัสมาเช่าใหม่ฮะดาวเสาร์ย้ายออกไปนะครับผมแล้วก็หลัง 28 กันยายนนี้เนี่ยมันจะค่อยๆเริ่มมีเอฟเฟกต์ขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับ
ระวัง
ถูกต้องนะครับผมหลัง 28 กันยานะฮะแต่ก็หลังไปนี้ก็คือไปประมาณสักประมาณเดือนนึงเนี่ยก็ค่อยๆเริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้นแล้วมันเป็นช่วงที่ดวงดาวกำลังย้ายแค่นั้นเองครับผม
นี่
ข้อมูลเยอะสองเทปแล้วนะ
มาที่สายป่านค่ะ
เทปแล้ว
สายป่านตอบว่าราศี น้อง
มีน
ค่ะเฮ้ยนี่ก็แหวกนะ
นั่นแหละค่ะคือเหตุผลของป่านคือไม่อยากสอบตกทั้งชั้นแล้ว เราต้องกระจายคำตอบออกไปใช่ค่ะก็ไม่ได้มีเทคนิคไม่ได้มีการวิเคราะห์ใดๆเลยแค่กระจายความเสี่ยงออกไปเฉย
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ระวังป่วยหนักพักยาวคือราศี ไม่น่าเชื่อ มีคนตอบผิดนะครับงานนี้นะ ราศี
ร่วมเปิดศึกโดย AIS 5G นิสสันอเมร่าสปอร์ตเทคใหม่ ดร.จิว G5 Essence Plus
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ระวังป่วยหนักพักยาวคือราศี ไม่น่าเชื่อ มีคนตอบผิดนะครับงานนี้นะ ราศี พฤษภครับ
กำลังจะให้พี่โยงซื้อ
ไม่มีใครตอบถูกนะครับฉะนั้นเงินก็เป็น
ของพวกเรา
ราศีที่ในช่วงนี้ระวังป่วยหนักพักยาวนะครับคือราศีพฤษภจะต้องระมัดระวังตัวมันจะอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้คือ ดาวประจำตัวโคจรเป็นอริกับเรือนชะตาได้ตำแหน่งมั่นคง จะมีภารกิจและหน้าที่ที่ต้องไปทำให้ประสบพบเจอคนแล้วระวังป่วยเพราะโควิดป่วยเพราะทำงานหนัก ป่วยเพราะโรคภัยไข้เจ็บหลายอย่างที่เกิดจากพฤติกรรม นั่งมากนอนมากกินมากขาดการดูแลสุขภาพต้องระวังอันตรายจะเกิดขึ้นในช่วงนี้แหละครับปลายสิงหาเดือนกันยาทั้งเดือนและอีกถึงกลางตุลาคมเนี่ยต้องระวังให้มาก อันนี้น่ากลัวสุดนะในช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพลุกขึ้นมาฟิตเนสหน่อยออกกำลังกายในพื้นที่จำกัดของตนในที่พักหรืออะไรก็ตามทีที่ปลอดภัยแล้วที่สำคัญเนี่ยสวดมนต์ไหว้พระรักษากายด้วยดูแลสุขภาพอาหาร รักษาใจด้วยการปฏิบัติภาวนาปล่อยวาง ดูข่าวทุกวันยอดเท่านั้นยอดเท่านี้คนตายฉีดยังตายสารพัดคุณตายเลยอย่างนี้เจ็ดเสร็จเลย เครียดกลัวจิตตกป่วยหนักนะ ป่วยกายด้วยป่วยจิตโอ้ไปกันใหญ่เลยผมเชื่อมั่นว่าคนที่ดูศึก12ราศีและรู้การฟันธงในครั้งนี้แม้ว่าเป็นชาวราศีพฤษภก็แคล้วคลาดได้เพราะมันรู้แล้วนี่ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้ระวังป่วยหนักพักยาวได้แก่ชาวราศีพฤษภฟันธงครับ
สู้เขาอีก
สบาย
เฮ้ยกังวลไหมเวลาใครพูดแบบนี้
ไม่ค่อยค่ะคือไม่ค่อยกังวลเรื่องแบบโรคภัยไข้เจ็บอยู่แล้วคือเวลาเป็นก็คือรักษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะปั่นก็ระมัดระวังอยู่แล้วแต่ว่าไปห่วงเรื่องพวกอุบัติเหตุอย่างนี้มากกว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราเป็นอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะคุณพ่อคุณแม่จะลำบาก
เพราะเราก็ดูแลเลี้ยงดูครอบครัวอยู่นะ
ใช่ค่ะ
ร้านยังเปิดอยู่ไหมร้านกาแฟคาเฟ่
เปิดค่ะทำค่ะ
ทำอยู่ใช่ไหม
แต่ว่าร้านกาแฟก็ไม่ได้ขายหน้าร้านคือก็แบบเป็น
ไปขายหลังร้านแทน
ใช่
เอ้ยก็เป็นร้าน
ที่ผ่านมาไงก่อนที่มันจะเปิดได้เนี่ย
ก็ไปขายหลังร้านแทน
ก็จะอยากรู้ว่าผันตัวมาเป็นแบบว่าครูสอนดำน้ำได้ยังไงอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าโควิดหรือว่าจริงๆเราฝันมานานแล้วแหละแล้วมันได้มาทำช่วงนี้พอดี
เกิดหลังจากตอนที่ปั่นแต่งงานค่ะคือช่วงที่แต่งงานแล้วแบบปั่นกับวุฒิอยากช่วงนั้นมันยุ่งมากๆเลยค่ะพี่ไอซ์มันมีเรื่องให้คิดเยอะมากแล้วเราอยากจะหนีความวุ่นวายไปนิดนึงก็เลยไปหากิจกรรมอะไรที่ทำร่วมกันแล้วก็ไปเลือกกิจกรรมดำน้ำพอเราไปครั้งแรกปุ๊บแล้วเรารู้สึกชอบกลับมาก็จริงจังเลยค่ะหลังจากนั้นมาก็เรียนเริ่มจากการเป็นนักเรียนก่อนพอเรียนปุ๊บ มันรู้สึกว่าปั่นได้หนีจากความวุ่นวายเราอยู่กองถ่ายมา 16-17 ปีอย่างเงี้ยค่ะพี่มันรู้สึกว่าเราตื่นมาก็เจอคน 50-60 คนแล้วมันได้ยินแต่เสียงแบบเสียงคนอื่นพูดอะแต่พอปั่นไปอยู่ในน้ำปั่นได้ยินแต่เสียงตัวเองพูดแม้กระทั่งกับสามีเราก็สื่อสารไม่ได้
เฮ้ยสุดยอด
แล้วมันได้ยินเสียงตัวเองชัดมากมันก็เลยยิ่งชอบยิ่งชอบยิ่งอินยิ่งอินเราก็เลยอยากให้คนอื่นได้รู้สึกแบบเราเราก็เลยเป็นครูเพื่อที่จะมาสอน
มันได้อย่างหนึ่งตอนที่พี่เรียนนะมันเหมือนได้สมาธินะ
ใช่ค่ะ
ครูบอกว่ายิ่งเหมือนเรานั่งสมาธิเท่าไหร่นิ่งเท่าไหร่ เรายิ่งอยู่ในน้ำได้นานมากขึ้นนี่คือคล้ายๆคือเราอยู่ในโลกของการนั่งสมาธิเลย
นอกเหนือจากได้สมาธิยังได้รูปสวยอีกด้วยค่ะ
นี่อันนี้ที่ไหนลูก
อันนี้ที่แสมสารสัตหีบ
แสมสารสัตหีบ
ไม่ใช่ว่าลงไปแล้วเนี่ยมันต้องมีสอนเราก็ต้องถือว่าเป็นการโพสท่าเป็นนางแบบด้วยนะว่าขามันต้องอยู่อย่างนี้นะคะเพราะว่าช็อตเดียวต้องเอาให้อยู่
ใช่
นี่325ช็อตกว่าจะได้ อันนี้สวยอันนี้สวย
แล้วความสนุกอีกอย่างหนึ่งมันคือระหว่างเราเดินทางด้วยค่ะแบบเราไปอย่างเงี้ยเราไปผ่านถนนเส้นหนึ่งในพังงาเราก็ได้เห็นมะพร้าวเห็นฝนตกได้กินสับปะรดคือเวลาเราไปดำน้ำกับเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะเงินทองเราเอาไว้บนบกหมดเลยพี่ไอ้นึกออกไหมเราลงเรือไปเรามีแค่สับปะรดทุกคนกินสับปะรดทุกคนกินแตงโมทุกคนกินข้าวไก่ทอดเหมือนกันหมดถึงเวลาเราเข้าห้องน้ำเราก็อึออกมาเป็นอย่างเดียวกันมันสร้อยแหวนกำไลมันถอดทิ้งไว้บนเรือเพราะมันไม่มีค่าลงทะเลไปมันก็หาย
หมด
อันนี้คือความสุขอีกอันนึงที่ปั่นรู้สึกว่าปั่น
คนเรือเอาไปหมดเลย
ใช่ <laughs> คนเรือ
ว้าวเซ็กซี่
สอนโพสด้วย
ไม่นึงนะถ้าสมมติครูสวยเซ็กซี่ขนาดนี้นักเรียนส่วนมากเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ก็เป็นผู้หญิงค่ะเป็นผู้หญิงซะส่วนใหญ่
ลูกค้าส่วนมากเป็นผู้หญิง
ใช่คือถ้าเกิดเป็นของป่านนะคะป่านเป็น free dive แนวสันทนาการของป่านก็จะเป็นเน้นผู้หญิงแต่ว่าอย่างของสามีค่ะของวุฒิอ่ะเป็นกีฬาอย่างคุณวุฒิเองเขาเป็นนักกีฬาของประเทศไทยด้วยนักกีฬาที่ไปแข่งกับต่างชาติ
แข่งอะไรลูก
แข่ง free dive ค่ะ
เหรอ
ใช่
โอ้ตอนนี้มันมีการแข่งแบบว่าเป็นกีฬาแบบ
ก็คือแบบลงเร็ว
ลงลึกค่ะ
ลงลึก
ลงลึกลงด้วยเทคนิคต่างๆด้วยการถอดฟินลงด้วยมือลงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ลงด้วยมือ
ใช่ก็คือใช้มือใช้ arm only arm อย่างเดียว
ตอนนี้วุฒิเนี่ยโผล่ขั้วโลกเหนือแล้วนะ
อะไรไกลไป
คุณวุฒิเขาจะเก่งกว่าป่านคือเขาจะเป็นครูสอน advance เหมือนถ้าเกิดเป็นอาจารย์ก็อาจารย์สอนป.โทอย่างของป่านยังเป็นแบบป.ตรี
ก็สมมติก็จะเป็นผู้หญิงนะเราน่ารักอยากถ่ายเป็นนางแบบเหมือนป่านอะไรอย่างเงี้ย
บันเทิงอ่ะเราเน้นบันเทิงความสุขสนุกโรงเรียนชื่ออะไร
Blue Prodigy ค่ะ
มาจากอะไร Prodigy
Blue มันเป็นเขาเรียกอะไรเป็นสัญลักษณ์ของน้ำทะเลสีฟ้าใช่ไหมคะ Prodigy แปลว่าเป็นเหมือนเคสตัวอย่างเป็นเหมือนกรณีศึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมารวมกันเป็น Blue Prodigy ก็คือเป็นเหมือนแบบเราเป็นเคสศึกษาของทะเลทะเลส่งป่านกับวุฒิมาเป็นสามีภรรยาที่ชอบดำน้ำอะไรอย่างงี้
มีความ
โอเคอ่ะพระปกใบมะขามสมเด็จธงชัยนะครับมอบให้ด้วยนะครับจะได้พ้นทุกโศกโรคภัยนะครับแล้วก็พระกริ่งพระพุทธสีหิงวัดพระบรมธาตุมอบให้ด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ข้อนี้นะคะอย่างที่บอกนะคะว่าไม่น่าเชื่อทุกคนทำผลงานได้ดีมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นจับทองทั้ง12คน
สุดยอด
ด้วยความที่ราศีพฤษภเป็นราศีที่ไม่ค่อยได้จะมีแบบดวงดีๆอยู่แล้วส่วนใหญ่เรื่องอะไรที่ไม่ค่อยดีมันจะมาตกที่พฤษภอยู่แล้วแล้วก็จะโดนทักตลอดไม่แบบเรื่องงานก็เรื่องสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ได้แปลกใจเท่าไหร่แต่ว่าเหมือนกับว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยู่รอดมาตลอดก็เลยไม่ได้ตังหงิดใจนึกถึงตัวเองด้วย
เริ่มนี้นะคะคือเริ่มเงินขวัญถุงค่ะสนับสนุนโดย AIS 5G คลื่นมากสุดเร็วที่สุดทั่วไทย
นี่ละก็พร้อมแล้วเชิญ
มาเลยจ้า
เชิญเลยครับ
ก็ได้
ถ้าพร้อมแล้ว ดึงครับ
ไม่ใช่
เดี๋ยวไข่มุกเป็นคนที่ได้แล้วตกใจแบบไร้เสียง
เย้เย้เย้
เย้แล้วเย้แล้วเย้
ไม่น่าเชื่อนะครับวันนี้เป็นกติกาใหม่ล่าสุดของทางรายการคนที่ได้นะครับที่มีทองอยู่ที่ก้านนะครับจะต้องจ่ายเงินให้กับทางรายการ 50,000 บาท
โอ้ สุดยอดยินดีด้วยครับ
ไม่มีตังค์แล้วค่ะไม่มีตังค์แล้วค่ะ
น่ารัก
โอเค
และไข่มุกนะคะคือผู้โชคดีค่ะได้รับเงินขวัญถุง 10,000 บาทจาก AIS 5G คลื่นมากสุดเร็วที่สุดทั่วไทยมอบโดยลิซ่าค่ะ
เชิญลิซ่า
ดวงปังสุดๆไปเลยนะน้องนะ
นั่นแน่
ปังสุดๆจริงๆ
ขอบคุณลิซ่าด้วยนะครับ 10,000
วันนี้นะคะสนุกสนานมากต้องขอขอบคุณผู้ร่วมศึกทั้ง 12 ราศีด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามความสนุกแบบนี้นะคะย้อนหลังได้ทาง Facebook ศึก 12 ราศี YouTube Polyplus Entertainment และ Instagram Polyplus จัดให้แล้วพบกันเป็นประจำนะคะทุกวันอาทิตย์เที่ยง 15
มาเช็คดวงกับเราแม่นที่สุดก่อนใครกับศึก 12 ราศีศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โพลิพัทจัดให้